สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้ว มาคลิปนี้เนาะ มาคลิปนี้สาวนกก็จะได้ ลองเอา ต้นกล้วยทุกคนเอ่ยเป็นยวกกล้วย นี่ก็จะเป็นยาอัน อิหยังเกาะ หญ้าแผ่นดินเย็น <laughs> หญ้าแผ่นดินเย็นแล้วก็ต้นกล้วยสนุกจะเอายาตัวนี้ไปปลูกแล้วก็ต้นกล้วยนี้สนุกจะลองเอาอันแบบว่า คุณน่ะเฮาย่างไปหุ่นกะไก่เนาะเราจะลองเอาอันน้อยนี้ไป ยำยำยำให้ไก่เบิ่ง จะเอาไปยำยำให้ไก่คันอันไก่กินดีแล้วเฮาก็จะเอาอันล้อเอารถเมียงมา ตัดเอาอยู่หันอยู่แคมสวนหันตั้งอนามัยออกไปเนาะ เฮาตัดอนามัยออกไป เอาไป ยำให้ไก่ จะเอาอันตัวน้อยนี้ไปยำให้ก่อนเพราะว่าอันแบบว่าเฮาจะเอาไปไล่ซะว่าเฮาอันบ่ได้ยำให้มันอันบ่ได้ยำให้มันกินจักเทื่อนะเฮาบ่ได้ยำให้อันไก่กินจักเทื่อเรา บ่ฮู้ว่ามันจะกินดีบ่เนาะเฮาจะค่อยยำให้มันกินเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยให้มันลึง ถ้าไก่ลึงกินตัวนี้แล้วเฮาจังอันเอาไปยำหลายๆอันผสมหัวอาหารให้กินเนาะ <coughs> สาวลีกับผัวเพิ่นก็อนามัย อดทนสู้ๆจักหน่อยก็แล้วแล้ว ดีบ่ดีแล้วมื้อนี้บ่จักแหละเนี่ย อืมเบิ่งแม่เฮาห่างมาแต่หุ่นนะก็ยังแต่อันยันนี่นี้ลงไปหันซื่อๆ
อืมยังแต่อันนี
อืม้
กำปีน ไว้หุ่น
ไป พุ่นเลยเนาะ <laughs> นี่หัวเพิ่นก็อนามัยอยู่ทางนี้ อ่ะโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยว สาวนกก็จะได้ ลี่เอ้ยนกจีออกเมื่อก่อนเด้อเอ้ยนกจีลองเอาอันนี้ไปอันยำหาไก่เบิ่ง แล้วนี่เฮายำได้แล้วเนาะเฮาก็หาอันจูใส่เข้ามาเอาอย่างนี้ไปไว้ ไว้แล้วเฮาก็อันแบบเฮางมแต่งอยู่ครัวกินเมี่ยงสินะเนาะหาฮูเฮาเขาเบิ่งเกลืออันไก่ฮะหาเขายำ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 อันนั้นหันเกลือไก่ ยำลิ้นนั่นไป เขาอันเกลือไก่เกลือ เมี่ยงหาเฮามื้อเช้ามื้อแลงก็ดีใจแล้วเนาะ เฮาเฮ็ดเวียกแนวนี้เด้ เฮามาเฮ็ดเวียกให้เวียกสวน ขัวอยู่ขัวกินเด้ อ่ะจังซั่นเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาวนกก็จะได้ เอาเครื่องออกไปแล้วก็ เฮาไปยำ อ่าต้นเผือกให้ไก่เบิ่งเนาะ ไปเดี๋ยว ไปเบิ่งนำกันทุกคนว่า ไก่เขาจะกินดีบ่เนาะสนุกจะเอาไปอันลำน้อยๆนี้ก่อน <laughs> จะเอาลำน้อยนี้ไปก่อนเนาะไปยำให้มันกินให้มันลึงแล้วหลังจากนั้นเราก็มาตัดเอาตังมาตัดเอาไปปะไว้ โอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวนกจะยำอ่าหัวยวกให้ไก่ดิ มายำสะเปานี่เนาะกินดีบ่ กู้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 เฮาผสมกับหัวอาหารบ่เนาะเฮาน่าจะผสมกับหัวอาหารอ้าวลองกินบ้างจะได้คือบ่กินดีคั้นทดทดลองทุกคนเอ่ยผสมกับหัวอาหารเบิ่งฮู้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  ได้อยู่เนาะทุกคนเนาะเฮาค่อยผสม อ่าหัวอาหารให้เทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเฮาฟักแบบนี้นะเฮาค่อยผสมกับหัวอาหารไปเทื่อละน้อยเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ อืม เฮาค่อยผสมให้เอา กูกูกูเอ้ย กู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  ก็บ่กินดีปานใดทุกคนเอ้ย บ่กินดีปานใดเนาะแต่ว่าเฮานั่นเอา เฮาค่อยผสมให้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยกินลึงไปฮักจี ลึงเนาะ เดี๋ยวได้กินลึงก็ ฮักจีกินดีไป ค่อยผสมไปเพื่อว่าให้มัน ประหยัดหัวอาหารเฮาเนาะเพราะว่าหัวอาหารก็แพงเด้ มีหยวกแดกินหยวกนี้ผสมไปจักหน่อยก็ โลหะสาลีเนาะประมาณเดือนเก้าเดือนสิบนี่ก็ได้หักละ อู้ไอ้บุญหลอด เออบุญหลอดขี่รถหนึ่ง บุญหลอดขี่รถหนึ่งลูก ขี่รถเอ็นเอ็นเอ็นหนึ่ง เออบุญหลอดขี่รถมาเบิ่งใกล้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บุญหลอดมาเบิ่งใกล้ บุญมีก็อยู่นำแม่ย่างเนาะ เอ้ยคิดฮอดลูกก็ปานนั้น <laughs> คิดฮอดกะ จำเป็นทุกคนเอ้ย อืม เออไอ้บุญรอดมาเบิ่งใกล้นี่ลูกนี่ อ่ะจังสันเลยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ย มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี